ช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือโรคนะครับที่จะมากับน้ำฝนเลยก็คือเพราะว่าความชื้นมันเยอะ พวกพืชที่ ไวต่อพวกโรคเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเจอได้นะครับไฟท็อปอะไรเงี้ยอาจจะลงต้นเสียหายตายหมดได้นะครับ ก็หน้าฝนเลยจริงๆเนี่ย <coughs> สิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับ เนี่ยขณะฝนตกเลยเนี่ยห้ามฉีดยาโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามฉีดยาโดยเด็ดขาดเลยนะครับถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยอันนี้อาจหลายคนอาจจะไม่รู้ อ๋ออยู่นี่เอง โทน โทนไม่รู้เหรอว่าฝนตกเนี่ยห้ามฉีดยา
เป็นอะไร
ฉีดไม่ได้
เป็นอะไร
ก็เดี๋ยวเปียกไง
ทำอะไรต่อ
<laughs> งั้นเดี๋ยวโทนไปขนอาหารสัตว์แล้วกัน
ครับ
ไปขนอาหารสัตว์หลังรถผมนู่น
ครับครับได้
ไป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 
ไม่ต้องฉีดก่อนนะ
เออไม่ต้องฉีดยังไม่ต้องฉีด
ฝนตกก็ต้องเข้าร่มครับเดี๋ยวไม่สบายครับ
แบกมาด้วยเลย เออ <laughs> หนัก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 
มานั่งชิวๆหลบฝนกันครับ แต่บรรยากาศอย่างนี้ผมว่าน่านอนมากกว่านะครับเนี่ย
มีมาบ้างไหม
ยัง
โทนเรียกปลามันเรียก โทนเรียกปลามันเรียกไก่เลยค่ะ
ฝนตกก็ข้ามไม่มาเท่าไรแต่ฝนไม่ตก
มาแล้วนั่นไง โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่ว่ะ โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย ทำไมตอนนั้นผม เรียกมันไม่มาวะ ตัวยังกับปลาฉลามนะ ตัวเท่าคานเสาเลยอะโทน ตัวใหญ่จริง ยังกับปลาฉลามนะ เรียกปลาของโทน
เข้าไปข้างในไม่ไปเข้ามาข้างใน
ได้ได้ผมครับ ถ้าเขาได้กินอยู่ในนี้ตลอดเนี่ยเขาคงไม่ไปให้คนอื่นจับกินหรอกนะโทน
ถ้าอาหารอื่นอยู่ก็เข้าไม่ถึง
อืม ผมก็ไม่อยากให้เขาไปโดนใครจับกิน
เดี๋ยวก็ถ้าฝนน้ำท่วมก็ตรงโน้นผมไปเปิดไปขาดเสียนะ
อืม
ถ้าไม่เปิดก็น่าจะไป
บางทีคนเขาก็ไม่แอบดัก
นี่ตัวใหญ่ยาวมาก
ตัวใหญ่เออ
ถ้าสัมผัสกันเนี่ยไม่รู้จะไอ้คลอดลูกไหม
อ้าวเหรอ
ครับตอนที่วันที่สัมผัสนั้น
สัม
นานผม ไม่ได้ถ่ายไว้
แล้วมันทำ
สองตัวมันทับกันนะมันกู
อ๋อปลามันทับกันเลยเหรอ
ครับ แล้วเรียกอะไรสัมผัส
สัมผัส <laughs> ไม่ใช่สัมผัสมีเพศสัมพันธ์
<laughs>
<laughs> เออ
ใช่นานมากเลย ประมาณ2 ชั่วโมงว่าผม
2 ชั่วโมงเลยเหรอ
เนี่ยหนีไปหนีไป นอนผมลงไปข้างในก็เตะกับคนก็เข้ามาจัว
เขา
มีลองไปดูปลาสัมผัสกันใกล้ๆด้วย
ทำยังไงกันเขามันทำแบบไหนผมไม่เคยเห็น มัน
มันทับกันนะสิ
สองตัวนะ
ครับก็มันกายทับกัน
<laughs>
ทับกันสองตัว
เออวะ
หนีไปหนีมาหนีไป
แล้วโทนเคยเห็นปลาดุกมันทับกันด้วยเหรอวะผมไม่เคยเห็นเลยอะ
ผมดูอยู่ตั้งนาน
โทนแอบดูปลาอยู่2 ชั่วโมง
ว่าแล้วทำไมต้นทุเรียนตาย ลงไปแอบดูปลาสัมผัสกันอยู่2 ชั่วโมงนี่เอง ผมว่าโทนทำไม่ถูกครับ ถ้าจะให้ถูกโทนต้องถ่ายคลิปปลาสัมผัสกันมาให้ผมดูด้วย